เริ่มหล่อแล้ว อ้าว คือปู่ครับพี่น้อง ปู่เพิ่นแชมป์นะครับ แชมป์ประจำปี 60 การแลกเนื้อดี เบิ่งเงาหางครับพี่น้อง เบิ่งแม่เพิ่น ลูกของมาลีซีอูด ลูกเจ็ดตัว ผมได้แค่ตัวเดียว คือเจ้ากาแฟนี่แหละพี่น้อง ที่เหลือเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หมดเลย เบิ่งแข้งขาแม่เพิ่น ขนาดตัวเมียนะครับ อุ้ย สวย สวยครับ สวยตัวนี้ พัฒนาการดี ใหญ่เร็ว สิเตรียมไว้ขายน้ำเชื้อ เบิ่งช่วงล่างครับพี่น้อง พอดีเลย เบิ่งลูกเบิ่ง ฉีดยาถ่ายพยาธิ มันก็ได้อาทิตย์หนึ่ง ลูกหมากดีครับ พันธุกรรมดีครับ ถ้างัวลูกหมากแบบนี้นะครับ นี่ขนาดตัว ขนาดยังบ่ถึงปีเด้อพี่น้อง เขาเหยียบเชือกไว้บ่ สิเลี้ยงให้ได้ 2 ปี อีกปีหนึ่ง สิเลี้ยงอีกปีหนึ่งกะขายน้ำเชื้อได้นะครับ แต่ปีกว่าๆ กะน้ำเชื้อ งัวกะทับได้อยู่ แต่ว่าลูกออกมาก็สิบ่ค่อยส่งลูก บ้านเฮาเอิ้นบ่ส่งลูก ต้องให้พ่อพันธุ์แก่จักหน่อย สวยครับ หล่อตัวนี้ คือกันกับซูโม่เลย นี่พ่อพันธุ์ที่ลุงเบิ้มมักนะครับ เหลือตัวเดียว ลูกของเจ้าพ่อใสนี่ พ่อแม่เพิ่นสุดลูกแล้วนะครับ ท้ายกว้างพี่น้อง ท้ายกว้างหลัง ได้การเลย ถ้าอวดจักหน่อยนี่เต็มนะครับ เพิ่งให้อาหารได้ประมาณ 2 อาทิตย์ การแลกเนื้อดี อาหารเฮ็ดเองนะครับ บ่ได้ซื้อเพิ่น